สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วกับเอื้อย Tutaphafan ค่ะ มาค่ะ กินกาแฟนำกันเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆก็สบายดีกันทุกกันบ้านทุกคนแม่นบ่คะ มื้อใหม่วันใหม่วันสดชื่นสดใสก็คือมีแต่ความสุขเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็มีแต่ความโชคดีค่ะ มา ผู้ใดมีเวลาก็แวะมานั่งจิบกาแฟกับเอื้อยเนาะค่ะเนาะ จักนิดจักหน่อยว่างั้นเถอะปะ หอมๆชื่นใจเนาะจ้ะ กาแฟอุ่นๆค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan ลมพัดเสียงทางด่วนเนาะค่ะเนาะ รถเสียงทางด่วน ถ้าช่วงเลอมันมี มื้อเลอมีลมหลายๆนี่เพิ่นสิได้ยินเสียงชัดค่ะ ลมมันก็พัดไปทางเฮือนเอื้อยนี่เพิ่นเกอทางด่วนเด้ ทางไฮเวย์นะคะ ลมพัดมานี่ได้ยินเสียงชัดเลยค่ะ อ่ะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ มันเป็นวิถีชีวิต โอ้ย ลมพัดมีแฮงแท้ๆ แดดออกอุ่นๆซะ ชื่นใจเนาะค่ะ ดอกไม้ก็กำลังบานค่ะ สวยงาม มื้อนี้เอื้อยนี่เอ็ด แต่เอื้อยก็ยังจะต้องไปรีดผ้าด้วยค่ะ งานบ้านเอื้อยก็มีอยู่ ซักผ้าค้างไว้สองมื้อแล้วค่ะ เพิ่นอบแห้งเรียบร้อยแล้ว เอาเสื้อตะกร้า เมื่อวานนี้เพราะว่าน่ะรีด พอดีแฟนเพิ่นอยู่นำเนาะค่ะเนาะ แล้วพากันไปเอ็ดหั้นเอ็ดนี่ เอ็ดนี่ออกข้างนอก เพราะว่าเพิ่นหยุด ปกติเพิ่นสิไปซอยหมู่เพิ่นเอ็ดงาน อาทิตย์นี้ละหยุดสองมื้อ แล้วพากันไปช้อปปิ้ง ไปเดินหั้นเดินนี่ เบิ่งหั้นเบิ่งนี่ ว่างั้นเถอะปะ เพิ่นก็เอ็ดงานนำเฮือนนำ เอื้อยก็เลยบ่ได้ไปรีดผ้า เอื้อยก็เลยค้างไว้จังดึงอยู่ค่ะ มื้อนี้ว่ากินกาแฟแล้วเอื้อยน่ะไปชำระรีดผ้า มันก็บ่ได้เยอะหรอกค่ะ ผ้ารีดจักหน่อยสิเนี่ยค่ะ เพราะว่าถ้าบ่รีดผ้ามันเพิ่นกองสะสมอยู่เนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็ว่าน่ะไปทำ แล้วก็พอดีต้มกาแฟแล้ว มาอัดคลิปกินกาแฟม่วนๆนำกันเนาะค่ะเนาะ แล้วเราจะนำไปขึ้นไปเอ็ดงานบ้าน ก็มีแต่รีดผ้าน่ะค่ะ ว่าเมื่อวานเอื้อยก็เพิ่นทำความสะอาดบ้านเอื้อยแล้ว ดูดฝุ่นเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้ก็ดูดฝุ่น ข้างล่างข้างบนก็ดูดฝุ่นเรียบร้อย มื้อนี้แฟนเอื้อยก็ออกไปซอยหมู่เพิ่นตั้งแต่เช้า 8 โมงครึ่งไปค่ะ มาฮอดเฮือนก็น่า 6 โมง 7 โมงพู้นล่ะค่ะ แล้วแต่ว่าเพิ่นน่ะพากันเอ็ดเหิงส่ำเลอ แต่ว่าเอื้อยตุ๊กตาบ่ได้เอ็ดขนมปังหื้อ เพราะว่าเพิ่นบ่เอา เพิ่นบอกอันทางหมู่เพิ่น แฟนของหมู่เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะเอ็ดมาหื้อ เพิ่นบ่เอาไป เพิ่นบ่เอาไป เพิ่นบอก ก็เลยแน่ใจ แน่ใจ เพิ่นว่าบ่ต้องเอา เพราะว่าทางนั้นมันก็มีร้าน มีเตอเยอะแยะ เพิ่นว่า ก็เลยไปค่ะ มื้อเช้ากินกาแฟ เอ็ดกินอาหารเช้าแล้วเลยออกไป เอื้อยก็มาเอ็ดหั้นเอ็ดนี้เนาะค่ะเนาะ ถือหม้อกาแฟออกมาแห้งต่อแม่นบ่ค่ะ ก็อัดคลิปกินกาแฟกันก่อนแม่นบ่ค่ะ อากาศเพิ่นดีค่ะ สดชื่น เบิ่งแม่ลมพัด ลมพัดแดดอุ่นๆ มีแฮง มีแฮงเด้อจ้ะเด้อ ก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ ช่วงเหลืออันมืดมาก็ฝนลงก็กะทันหันเด้อค่ะทางนี้ ฝนลงมืดก็เป็นอากาศเย็นเจี๊ยบ อันภูมิอากาศเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ทวีป แล้วแต่ภาคว่างั้นเถอะ นั่งแฮงอยู่นำสวนก็สดชื่นดีเด้อค่ะ มีความสุขตามสไตล์เอื้อยนะจ๊ะเด้อ กาแฟก็หมดถ้วยแล้วเนาะค่ะเนาะ หมดถ้วยเอื้อยก็น่ะนั่งจักหน่อยก่อนค่ะ เพราะมันลมเย็นๆ อยู่ก็สดชื่นตามสไตล์เอื้อยเนาะค่ะเด้อ แล้วก็เอื้อยก็น่ะไปทำงานบ้านเอื้อยแม่นบ่ เอื้อย Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ ที่เข้ามาอันนั่งแฮงนำเอื้อย อันกินกาแฟค่ะ คุยกันไปเนาะค่ะ ฟังแด่บ่ฟังแด่ อันหยุดแด่บ่เว้าแด่ ว่างั้นเถอะปะ แล้วแต่เฮานะคิดเตอออก ก็มีแต่ความสุขค่ะ มื้อใหม่วันใหม่ วันสดชื่นสดใส ก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกครัวเรือนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พ้อกันคลิปต่อไปด้วยจ้า สวัสดีค่ะ